สวัสดีครับอเรรับสร้างบ้าน วันนี้มาดูงานกรีดผนังวางท่อร้อยสายไฟกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่อเดินสายไฟนะครับ ขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้ว เดินสายไฟไปตามห้องต่างๆนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการกรีดผนังวางท่อร้อยสายไฟ และการกำหนดจุดปลั๊กตามจุดต่างๆนะครับผม หลังจากกำหนดจุดปลั๊กวางท่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำปูนเนี่ยมาปิดในส่วนที่เรากรีดออกไปนะครับ ตามท่อสายไฟที่เราวางไว้ในตอนแรก และปูด้วยไฟเบอร์เมดเพื่อไม่ให้เวลาฉาบผนังนะครับ มันเกิดรอยร้าวหรือรอยแตกได้ง่าย ตะข่ายไฟเบอร์เมดนะครับ ที่เราเอาปูนทาทับไว้เนี่ยหรือตะข่ายไฟเบอร์เนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับ มีส่วนช่วยทำให้ปูนเนี่ยไม่แตกร้าวนะครับ เนื่องจากมันมีมันทนแรงดึงได้สูงพอสมควรทำให้การเกาะของปูนเนี่ยดีขึ้น